สวัสดีครับ อิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับผม สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกคู่ทุกคน อาจารย์ทุกท่านครับ 4 โมงแลงก็เอานกออกมาต่อคือเก่าครับ สภาพอากาศมืดครึ้มเนาะ คือเก่าครับ ฝนบ่ตก ทางอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรครับ เอานกมาใส่อยู่กลางท่งพุ้นครับ ฟากป่ามันเขาเจ้าไปพุ้น บ่มีนกป่าขันจักโตครับอาจารย์ พี่น้อง เกือบ 2 ชั่วโมงแล้วครับ มานั่งเซาอยู่เถียงนาเขาเจ้า สิพาเมือครับบาดนี้ บ่คือดอก <laughs> เห็นเขาเจ้าว่ามันขันดีดีเด้ล่ะว่าซั่น บัดผมมามันคือบ่มีบุ โอ้ สะออนป่ามันเขาเจ้าครับ เขาเจ้าปลูกมันครับปีนี้ เป็นดินทรายครับอาจารย์ แต่ว่า โอ้ งามครับ ผมว่ามันเกิดเบิดสู่ต้นเอาโลดพุ้น งามคักงามแน่ครับ มันพันธุ์อิหยังบุครับ โอ้ย ดินทรายเนาะ งาม ปลูกท่วมจังหวะบ่นี่ คู่ปีเพิ่นก็ปลูกข้าวครับ หน้าท่งนี่ แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดมันเคิ่งหนึ่ง ฝั่งทางนี้เขาเจ้าก็หว่านข้าวแล้วเบิดแล้วครับ นี่ หว่านลงไปจนแล้วเบิดแล้วล่ะ ว่าแม่นนกสิหวงข้าวหวงหยัง บ่แม่นครับ ฝั่งทางก็บ่มีคือเก่า สิไปทางแห้วพุ้นล่ะครับ แบบนี้เนาะ เอา สอนต้นมันเขาเจ้า โอ้ย เป็นตาฮ่างมีดีได้นี่เว้ย แบบนี้ครับ มันงามเนาะ เอา เพิ่นก็หว่านข้าวทางนี้ก็แล้วเบิดแล้วล่ะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปพุ้นละ ต้นกุงครับ ใส่ไว้ต้นกุงพุ้นละครับ อาจารย์ พี่น้อง <laughs> เอ้ย เนาะ แนวมักครับ ได้บ่ได้ก็มาครับผม มาก็บ่ไกลบ้านดอกครับ ประมาณจัก 2 โลนี่ล่ะ ออกมาเนาะ นกต่อก็ขันดีอยู่ครับ เฮ็ดดีอยู่ โตมานำหัวหน้าพรานต้นนั่นแหละ ยังบ่ได้ตั้งชื่อให้เพิ่น นี่ ใส่ไว้ต้นกุงต้นนี่ ขันโยนเรียก เฮ็ดคู่แนว ขังบ่มีหยัง ตัวบ่มีนกป่าตอบ เอา ไปพุ้นแล้วครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม อาจารย์ท่านใดออกต่อนกก็ขอให้โชคๆ หมานๆ ครับ แนวเฮามักเนาะ การกีฬาถือว่าพักผ่อนครับ ฝั่งนี้เขาเจ้าบ่ทันเฮ็ดหว่านข้าวครับ น้ำหลายโพด สิแม่นหว่านบ่ทันได้นี่ นาทุ่งเดียวกันกับป่ามันนี่ล่ะ นี่ ล็อกเทิงๆ เขาเจ้าไปนี่เขาเจ้าปลูกมันครับ ล็อกทางใต้นี่ใส่ข้าว น้ำหลายลดลงบ่ทันได้บ่ ครับอาจารย์ใส่ไว้ต้นกุงนี่ครับ บ่มีหยัง ไม้สาวครับ กิเดอยู่นี่ล่ะ ใส่ไว้ต้นกุงนี่ บ่มีนกมาเถียงมาหยังเนาะ เอา จังซั่นก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าครับอาจารย์ ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าครับพี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คนเนาะ ที่สละเวลานะครับ เข้ามาให้กำลังใจช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อย โอกาสหน้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ บ่หมาน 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 แห้ว แห้ว แห้ว